สวัสดีครับอยู่ในรายการนอดี้ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง The End The End หมายถึงโลก The End The End ตัวอะไรรู้ไหมครับ ไม่ใช่ The End Man นะ
ไม่เล่น บอกว่าไม่ให้จับ
ไม่
วางเดี๋ยวนี้
จะบอกนะครับคืออะไรโลก The End The End จะเป็นโลกที่มีมังกร ที่มังกรควบคุมโลกครับ แบบว่าให้เราฆ่ามังกรแล้วเราจะได้ แล้วเราจะเป็นไอเทมสูงสุดเลยครับเหมือนสตีฟที่ได้มังกรมาเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ จำได้ไหม ไปฟังเอาดิครับ ไปฟังเอาครับ แล้วผมก็จะแท้จนกว่า แล้วผมจะบอกอย่างนี้จนกว่า จะเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์ผมจะสามารถ ไปโลก The End ได้เพราะผมยังคิดไม่ได้เลยว่า <coughs> ว่าโลก The End <coughs> เขาทำกันยังไงอ่ะ เดี๋ยวผมจะไปทำให้ดูวันหลัง โอเคนะครับอาทิตย์หน้านะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย บ๊ายบาย